สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ เริ่มต้นปีกับสิ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับครูนะคะ ครูสรินาบ่าวเตมนะคะ กับรายวิชาทักษะการเรียนรู้นะคะ รหัสวิชาทร31001นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ วันนี้นะคะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจาก ครั้งที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการจัดการความรู้นะคะ ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้เรียนในเรื่องของการจัดการความรู้ ซึ่งมีตัวชี้วัดอยู่ 3 ข้อนะคะ ตัวชี้วัดข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายความหมายความสำคัญ หรือว่าหลักการกระบวนการของการจัดการความรู้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ทักษะด้านกระบวนการการจัดการความรู้ด้วยตนเองนะคะ เรื่องเหล่านี้นะคะครูได้ให้ความรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ข้อมูลหรือว่าสารสนเทศนะคะ หรือความรู้นะคะ ที่เราจะใช้ในการพัฒนาตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูล สารสนเทศ แล้วก็ความรู้นะคะ มาให้พวกเราได้รับชมนะคะ ขอให้นักศึกษาทุกคนได้ตั้งใจรับชมนะคะว่าเพราะมันเป็น คลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาตรงกับวิชาเรียนของพวกเรานะคะ แล้วก็เป็นสาระที่พวกเราจะนำไปใช้พัฒนาตนเอง แล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะ
เรากำลังอยู่ในโลกที่ทุกๆ 1 นาทีมีการอัปโหลดเนื้อหามากกว่า 500 ชั่วโมงบน YouTube และมีการแชร์เรื่องราวกว่า 695,000 เรื่องบน Instagram มีการส่ง 70 ล้านข้อความผ่าน WhatsApp และ Facebook Messenger ขณะเดียวกันนั้นก็มีผู้ใช้ Netflix 28,000 คนกำลังรับชมคอนเทนต์อยู่ เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศทะลักทลาย การอัปโหลดและดาวน์โหลดโพสต์ แชร์ และค้นหาพิมพ์ อ่าน ส่ง รับฟัง ข้อความมากมายเกิดขึ้นทุกนาทีในโลกดิจิทัลอาจเป็นผลโดยตรงจากการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์แบบก้าวกระโดดทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปด้วย ข้อมูลคือสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับที่เราวัดได้ที่เราจับต้องได้นะครับแล้วก็แทนค่าความหมายได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขนะครับตัวอักษรหรือจำนวนต่างๆนะครับข้อมูลเนี่ยมันยังเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การประมวลผลทำให้เกิดสารสนเทศถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆข้อมูลก็คือสิ่งที่เป็นวัตถุดิบสำหรับการเอาไปปรุงอาหารนะครับเช่นผักหมูเช่นไก่ต่างๆแล้วก็เราเอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปประกอบเป็นอาหารซึ่งเราเรียกว่าสารสนเทศนะครับตัวอย่างเช่นนะครับสัญลักษณ์ของ Apple สัญลักษณ์ของ Android หรือแม้แต่ไฟเขียวไฟแดงพวกนี้ก็เป็นข้อมูลห้องน้ำตราที่บอกว่าห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอันนี้ก็เรียกว่าข้อมูลนะครับหรือแม้แต่จำนวนคนในห้องนี้มีอยู่5คนนี่ก็เรียกว่าข้อมูลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์วันอังคารสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองพวกนี้เป็นข้อมูลหมดเลยนะครับ สารสนเทศคือข้อมูลที่ประมวลผลแล้วนะครับ การประมวลผลสารสนเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการเอาสูตรนะครับการวิเคราะห์การสังเคราะห์การเปรียบเทียบก็ตามนะครับตัวอย่างเช่นจำนวนผู้สมัครสอบเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นข้อมูลแต่จำนวนหรือว่าแนวโน้มของผู้สมัครสอบมหาวิทยาลัยขอนแก่นเปรียบเทียบย้อนหลัง10 ปีตัวนี้เราเรียกว่าสารสนเทศนะครับสิ่งที่เป็นสารสนเทศเนี่ยนะครับต้องมีองค์ประกอบพื้นฐานอยู่3ประการประการที่1คือ content หรือว่าเนื้อหาสาระของมันนะครับประการต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่า context หรือบริบทจะทำให้เราเข้าใจสารสนเทศมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำขึ้นระยะเวลาที่ทำหรือสถานที่ที่จัดทำสารสนเทศนั้นอันสุดท้ายคือสิ่งที่เราเรียกว่า structure หรือโครงสร้างโครงสร้างมีความหมายว่าเป็นลักษณะทางกายภาพของสารสนเทศนั้นไม่ว่าสิ่งที่จะเป็นเล่มนะครับเป็นชิ้นเป็นแผ่นหรือลักษณะภายในที่เป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเนื้อหาสาระหรือความสัมพันธ์ระหว่างสารสนเทศเรื่องนั้นกับเรื่องอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบพื้นฐานของสารสนเทศทั้ง3ประการนะครับ ความรู้ก็คือสารสนเทศที่ผ่านการนำไปประยุกต์ใช้นะครับนำไปแก้ปัญหานำไปเชื่อมโยงด้วยหลักของการมีเหตุและมีผลเพราะฉะนั้นแล้วความรู้เนี่ยนะครับมันจึงมีลักษณะที่มีความเฉพาะก็คือจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลความรู้เนี่ยนะครับถ้าเราแยกแยะแล้วก็มีอยู่2ลักษณะความรู้ที่อยู่ในตัวมนุษย์เช่นประสบการณ์ทักษะนะครับรวมถึงการคิดวิเคราะห์ต่างๆรวมถึงสิ่งที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นหนังสืองานวิจัยหรือสิ่งที่กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ต่างๆนะครับถ้าเปรียบเทียบความรู้ก็เหมือนกับการที่เรารับประทานสารสนเทศที่มีความครบถ้วนมีความสมบูรณ์และมีประโยชน์ทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับตัวอย่างเช่นความรู้คือการนำเอาสารสนเทศที่ได้บอกไปแล้วว่าเป็นการนำเอาข้อมูลมาแปรรูปให้กลายเป็นสารสนเทศจำนวนของผู้ที่สมัครในมหาวิทยาลัยขอนแก่นย้อนหลัง10 ปีนี่คือสารสนเทศนำมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนว่าแล้วมหาวิทยาลัยจะทำอย่างไร ในการที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ ตรงนี้เรียกว่าความรู้ครับ เมื่อเราเข้าใจว่าข้อมูลสารสนเทศและความรู้คืออะไร เราก็จะสามารถแยกแยะนะครับ สามารถจำแนกได้ สามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้และบริบทขององค์การครับ
นะคะ เราได้รับชมคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้อยากให้นักศึกษาทุกคนได้สรุปองค์ความรู้นะคะออกมานะคะ แล้วก็ ให้นักศึกษาทุกคนไปทบทวนความรู้ด้วยนะคะ ในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศ แล้วก็ ความรู้นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะสามอย่างนี้มันจะเกี่ยวพันกันอยู่นะคะ ทีนี้ครูจะสรุปให้สั้นๆก็คือว่าสารสนเทศเนี่ยก็คือมาจากข้อมูลที่ประมวลผลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นสารสนเทศเราต้องมีข้อมูลก่อนนะคะพอได้ข้อมูลเรานำมาประมวลผลวิเคราะห์เราก็ได้เป็น สารสนเทศนะคะ หลังจากนั้นเราเอาทั้งหมดเนี่ยออกเผยแพร่ไม่ว่าจะผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ Facebook YouTube หรือว่า แอปพลิเคชัน LINE เหล่านี้นะคะ พอได้เผยแพร่ออกไปแล้วมันก็จะกลายเป็นความรู้นะคะ หลังจากนี้นะคะอยากให้นักศึกษาทุกคนได้ทำแบบวัดความรู้นะคะ หมายเลข 9 ในเรื่องของการจัดการความรู้นะคะ แล้วก็ ส่งคุณครูด้วยนะคะ ในเวลาที่ครูกำหนดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาสาระของครูก็ ขอจบไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ